นะครับ 1.01 หมุนมาอีกเป็นรวมเป็น5ขีด 1.05 นะครับหมุนมาอีก10 1.10 นะครับหมุนมา20นะครับ 1.20 หมุนมาที่35 1.35 และถ้าหมุนมาที่45 1.45 และหมุนมาที่49 1.49 แต่ถ้าหมุนที่0ตรง โอเคนะครับ1 0ตรง เพราะนั้นตอนนี้ อ่านค่าได้เท่ากับ 1.50 นะครับ 1.50 หรือ1มิลลิเมตรกับครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ 1.50 เห็นไหมครับและถ้าผมหมุนต่อไปอีก1จุดขีดที่1ตรงนะครับ 1.51 นะครับหมุนถ้าขีดที่5ตรง1จุดเท่าไหร่ครับ55นะครับ ขีดที่10ตรง 1.60 นะครับและจะหมุนต่อไปนะครับ ผมหมุนเริ่มเร็วขึ้น เริ่มเร็วขึ้นนะครับหมุนเยอะๆเลยนะครับ นักศึกษาจะ เริ่มเรียนรู้ ถ้าสมมุติว่าผมหมุนไปที่ ขีดที่ สวัสดีครับ40ตรง ตรงไหมครับ40ตรง40ตรงนะครับมาพิจารณาการอ่านค่า ถ้าขีดที่40ตรงตรงนี้ ลักษณะของการอ่านค่าดูจากขีดสเกลด้านบน ที่ปลอกสเกลแล้ว เห็นไหมครับโผล่ออกมาแล้ว2มิลลิเมตรอยู่ที่ขอบของปลอกวัดเล็กน้อย นะครับแสดงว่า2มิลลิเมตรกว่าๆยังไม่ครบ1รอบถูกไหมครับเพราะ1รอบคือ50เพราะนั้นตอนนี้อ่านค่าเท่ากับ2จุดขีดด้วยขีดที่ตรงคือ 2.40 มิลลิเมตรนะครับ ผมจะหมุนต่อไปนะครับ2จุด ถ้าขีดที่45ตรง 2.45 นะครับหมุนต่อไป 2 จุด ขีดศูนย์ตรงแล้วครับ ขีดศูนย์ตรงแสดงว่าเกิดการหมุนครบรอบ รอบละจุด 0.5 นะครับดูจากสเกลข้างบนแล้ว สังเกตไหมครับ2มิลลิเมตร นะครับแล้วก็แสดงว่าหมุนครบรอบเลย2มิลมานะครับแสดงว่าอ่านค่าเท่ากับ 2.5 มิลลิเมตรเพราะว่าขีดศูนย์ตรง นะครับหรือถ้าผมจะหมุนออกมาอีกเล็กน้อยจะเห็นว่าขีดสเกลซึ่งแบ่งขึ้นด้านล่าง จะค่อยๆโผล่มาให้เห็น นะครับซึ่งนักศึกษาหรือผู้ชมนั้น จะต้องทำความเข้าใจกับขีดสเกลเห็นไหมครับ จะเริ่มโผล่มาแล้วเห็นไหมครับเลยที่ 2.5 ด้านล่างมาแล้ว นะครับถ้าเลยมาแล้วอีกมาอีก10ขีดเพราะนั้นตอนนี้สมมติเลข10ตรงนั้น จะอ่านค่าได้เท่ากับ ดูจากที่สเกลแล้วนะครับ2ด้านบน 2.5 นะครับเพราะว่าด้านล่างเลยครึ่ง นะครับและเลยมาอีก10ขีด นะครับเพราะนั้นบวกไปอีก 0.10 เพราะนั้น 2.5 บวกด้วย 0.1 รวมแล้วเป็น 2.60 มิลลิเมตรเห็นไหมครับคิดในใจได้ครับ ผมจะลองหมุนนะครับ หมุนต่อไปอีก หมุนต่อไปเรื่อยเลยครับหมุนเยอะๆเลย แล้วให้นักศึกษาหลักการคิดคือนักศึกษาจะต้องพิจารณาที่เลขศูนย์ให้เป็นนะครับและดูที่ขอบให้ได้ เลขศูนย์ก่อน เลขศูนย์ตรงนะครับเลขศูนย์ตรง ในลักษณะของการดู เลขศูนย์ตรง นะครับและนักศึกษาดูขีด นะครับแสดงว่าขีดด้านบน3มิลลิเมตร เห็นไหมครับ3มิลลิเมตร และ ขีดด้านล่างแสดงว่า มันเลย3มิลไปกว่าๆนะครับ ขีดด้านบนนั้น3มิลแล้วแต่ว่าด้านล่างนั้นจะสังเกตเห็นเล็กน้อยเท่านั้นมีขีด นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้หมุนครบรอบพอดีเพราะนั้นอ่านค่าเท่ากับ 3.5 มิลลิเมตร นะครับ 3.5 มิลลิเมตรเพราะนั้นในการวัดขนาดงานแล้วบางครั้งขีดที่วัดนั้นไม่ตรง นะครับไม่ตรงทำไงครับไม่ตรงเราก็จะเพิ่มลักษณะทศนิยมตำแหน่งที่3ลงไป นะครับตำแหน่งที่3นั้นจะเป็นตำแหน่งขนาดที่จุด 0.005 นะครับมาดูลักษณะของการวัดแล้วเราเรียกว่าจุดเกรงใจ นะครับวัดขนาดงานแล้วไม่ตรงเลย นะครับไม่ตรงเลยผมจะวัดออกมา เอาขอเป็นเลขที่ ขอเป็นเลข0ก่อน เลข0ตรงนี้ ถ้าเลข0ตรงนี้นะครับขีดตรงๆเหมือนกับที่กล่าวมาแล้วนะครับ ทวนใหม่ครั้งนะครับขีดศูนย์ตรงแสดงว่ามีการหมุนครบรอบดูจากขีดข้างบนแล้วกี่มิลครับ1 2 3 4 4 มิลลิเมตรและเลยไปอีก5ครบรอบแสดงดูขีดด้านล่างนะครับ ขีดที่สเกลล่างจะเห็นว่าที่ปลอกวันนั้นจะมีขีดโผล่มาครึ่งหนึ่งเพราะนั้นตอนนี้อ่านค่าได้กับ 4.5 มิลลิเมตรพอดี นะครับ 4.50 นะครับมิลลิเมตรคือค่าเดียวกันครับแต่ถ้าเลยออกมาครึ่งขีด นะครับ เลยมาครึ่งขีด นะครับเลยมาครึ่งขีดเพราะนั้นจะต้องบวกไปอีกเท่ากับ นะครับเพราะว่าไม่ถึง1ขีดถ้า1ขีดคือ 0.01 นะครับเพราะนั้นครึ่งหนึ่งของ 0.01 ก็คือ 0.005 นะครับเพราะนั้นตอนนี้อ่านค่าได้เท่ากับ เท่าไหร่ดีครับ 4.505 มิลลิเมตรนะครับ 4.505 นะครับซึ่งในกรณีเช่นนี้อาจจะเกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าหมุนไปอีก1ขีด นะครับขีดเลข1ตรง นะครับจะกลายเป็นว่าอ่านได้เท่ากับ 4.51 นะครับ 4.51 มิลลิเมตรเลยจุดเกรงใจแล้วนะครับอ่านค่าได้ทันที อันนี้คือลักษณะของการอ่านไมโครมิเตอร์ขนาด 0.01 ซึ่งการลักษณะการอ่านนั้นจะอาจสามารถบวกในใจได้ นะครับผมจะเริ่ม วัดหมุนออกมา เยอะๆนะครับแล้วสายจะลองอ่านดูนะครับ แล้วลองหยุด แล้วสายลองพิจารณาขีด สมมติว่าขีดที่15ตรง เห็นไหมครับขีดที่15ตรงลักษณะของการพิจารณานั้น นะครับ แสดงว่า15นั้นหมุนมาครบรอบ นะครับ1รอบแล้วก็เลยมาอีก15ขีด นะครับเลยมาอีก15ขีดเพราะนั้นดูจากขีดที่ปลอกที่สเกลนะครับ แสดงว่า6มิลลิเมตร เห็นไหมครับ5แล้วเลข6นั้นโผล่มาเล็กน้อย นะครับเพราะนั้นอ่านที่ปลอกสเกลนั้นอ่านค่าได้กับ 6.00 นะครับ 6.00 บวกด้วยขีดที่ตรงนั้นคือ ขีดที่15บวกด้วย 0.15 เพราะนั้นอ่านค่าได้กับ 6.15 มิลลิเมตร นะครับ 6.15 ผมจะหมุนต่อนะครับ